อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนค่ะพี่น้อง ประมาณ 8 โมงเช้าจ้า โอ้ ฟ้าสวยจัง ฟ้า ฟ้า <laughs> พี่น้องคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ โปรดสังเกต นี่ค่ะ แยกตัวผู้มาไว้ทางนี้สำเร็จแล้ว แยกคอกนะคะ ป้องกันเลือดชิดค่ะพี่น้อง แยกคอกสำเร็จแล้วจ้า มาอยู่ทางนี้ห้าตัว พารวยอุ๋งอิ๋ง พารวยอุ๋งอิ๋งมาแล้ว <laughs> พารวยอุ๋งอิ๋ง นี่ เข้าไปดูในนี้ก่อน ใครนี่ ใครนี่ มาติ้มพุงแม่นี่ ใครนี่ ใครนี่ ฮะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทางนี้จะเป็นไง แยกคอกสำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง ทางนี้จะเป็นพวกอินดี้ แล้วก็คุณภรรยาทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งชัดเจนเลยค่ะ ตอนแรกที่เราเอามาเลี้ยงค่ะ ก็จะมีอินดี้ อะตอม ออนอิน น้องขาเป๋ นี่สี่ตัวนี้เป็นลูซ่า ผสมกวางม้านะคะ แล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่ตัวที่เป็นลูซ่า 100 นะ แม่พันธุ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่จ้า ว่าแม่นท้องเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใช่ไหมลูก อินดี้ครับ อินดี้ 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 รูปหล่อพารวย <laughs> เม็ดมะละสวยค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ เขาคูนี่ รูปหล่อพารวยนะเนี่ย เห็นไหม แม่ถ่ายรูปหน่อย เงยหน้า เงยหน้าเร็ว เงยหน้าเร็ว รูปหล่อพารวยเร็ว ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย นี่ ถ่ายได้แล้ว ถ่ายรูปหน่อย <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแรกเลยเรามีแค่นี้ เริ่มต้นนะคะ เรามีแค่นี้ มีแค่แปดตัว อินดี้ แล้วก็แม่พันธุ์ แม่พันธุ์เจ็ดนะคะ บัดที่นี่เฮาแยก เฮาได้ลูกปลายปีที่แล้วเนาะค่ะ ธันวาถึงเมษาน่ะ เราได้มาห้าตัว อยู่ฝั่งโน้นเรียบร้อย ลุงอ้นแกแยกคอกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆ นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยจ้า เป็นกำลังใจอีแม่ให้คลิปต่อไปนะ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ก็ให้มีความสุขกายสบายใจ มีตังค์ใช้ ปลอดโรคปลอดภัย กายใจแข็งแรง เราไปดูกวางเด็กกัน นี่ค่ะ เราไปดูกวางเด็กกันเถอะ นี่เราไปดูเด็กๆ กัน ทางนี้นี่มีแอ่งน้ำให้เล่นด้วยค่ะ มีแอ่งน้ำให้เล่นนะ เขาควรจะมีแอ่งน้ำให้เขาเล่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาไปเบิ่งเด็กน้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราเฮ็ดใหม่นะคะ สูงเมตร 80 คอกในนี่ ตีไม้ใส่ขึ้นไปอีกค่ะ สูงขึ้นไปอีกจักหน่อย ลวดตะข่ายนี่เมตร 80 ค่ะ อันคอกในนี่ <laughs> ข้างนอกจัง 2 เมตรจ้ะ นี่ ตะเอ ตะเอเลย ตะเอเลย ไงลูก ไงคะ พารวยอุ๋งอิ๋ง นี่นะคะ นี่เราดูง่ายนะคะ ทีนี้ ดูง่ายขึ้นนะคะ เขาใหญ่ เขาใหญ่ไล่กันล่ะพี่น้อง ห้าโตนะคะ ปลายปีที่แล้วนี่ค่ะ ได้ลูกตัวผู้หมดเลย เขาขึ้นสองตัว มีคนนี้ น้องสิบเจริญทรัพย์ คนนี้เป็นน้องสิบ <laughs> คนนี้น้องเก้านะคะ เดินไปโน่นแล้ว เขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ พารวยอุ๋งอิ๋ง ใหญ่ทันกันหมดละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ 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 9 10 11 พารวย ตามไปดู หลงหมู่บ่ยะนี่ลูก พี่หมู่เขาอยู่ทางพี่ แพะหลงฝูงค่ะ อีแบ้หลงฝูง ตามไปดู อุ๋งอิ๋ง จ๊ะเอ๋ สาวสวยของเรา มาอยู่ฝั่งนี้ก็มีน้ำให้เล่นนะคะ น้ำจะอยู่ข้างๆฝั่งนู้น นี่ น้องก้าวเจริญทรัพย์ เบิ่งเขาน้องเก้านี่เกิดท่านว่าค่ะพี่น้องนี่จับลำดับให้นะคะคนนี้ ดูเขาก็รู้ค่ะนี่ ก้าวเจริญทรัพย์เกิดธันวา คนต่อมาน้องสิบ เจริญทรัพย์เกิด มกรา แล้วก็ น้อง11น้องเอเลฟเว่น <laughs> น้อง11เกิด กุมภาพารวยเกิดมีนา11มีนาค่ะ พารวย พารวย11มีนา อุงอิง24เมษาจ้า อุงอิงอีหลาของแม่
อุ้งอิง 1490สรุปแล้วตัวนี้ตัวเมีย ใช่ไหม
เอา ไม่รู้สิเขา
เพราะว่ามันไม่มีเขา
ไม่ยอมขึ้นสักที เจ้าดูเพศผิดเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> พยาเอิญ ได้อะไรมา
วันนี้เหรอ ได้หญ้าข้าวนกกับหญ้าในผสมกันครับผม พี่น้อง
<laughs> นี่ค่ะ แยกคอกใหม่
หญ้าคอกใหม่สบายสบาย
พยาเอิญแล้วก็ต้องให้อาหารสองทางแม่นบ่คะ
สบายครับสบาย
โอเค
หาทางก็ได้
เอาป้องกันเลือดชิดค่ะพี่น้องวัตถุ
สบายครับ
ประสงค์หลักนี่เราป้องกันเลือดชิด
เขาบอกเปลี่ยนพอพันผูเลยไหม
นี่
มันคุ้มฝูงเลย
จ้า
เดี๋ยวจะเศร้า
จ้านี่
คุ้มตัวแม่เศร้าตัวเลย
<laughs> นี่เราแยกลูกออกมาแล้ว เขากำลังขึ้นคนหนึ่งเขากำลังขึ้นพารวย พารวยเอ้ย เขากำลังขึ้นฮะลูกเนาะ
ยินดีครับครับยินดีครับครับนี่ตาเขานกนี่
ป่ะพี่น้องเขาไปเบิง ทางนั่น กินหญ้าเขานกว่าสันจ้า พื้นที่เราล้อมไว้นี่หนึ่งงานนะคะ หนึ่งงานเท่านั้น นะคะ เสียเวลาเนี่ยจักหน่อยค่ะข้ามัด กินดีบ่คะ <laughs> นี่ หญ้าข้าวนก
ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม
ครับผม นี่จ้าหญ้าขาวนกกินดีค่ะ แล้วก็เอาไว้ให้เขาออกลูกใส่เนาะค่ะเฟืองแห้งนี่
แมนครับแมน
เขาเอิ้น
น้ำสิได้อุ่นนะครับ
จ้า
สบายสบายครับสบาย
ฟางให้เขาออกลูกใส่ฟางแห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ได้แล้วจ้า นี่มีแต่แม่ปุ้งล้วนๆเด้นี่ค่ะ <laughs> แยกคอกไว้ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า